สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการถอดเปลี่ยน ฟันโม่บดของรุ่น Top เซเว่น และรุ่น ซี อาร์ เซเว่น นะครับ อันดับแรกนะครับคลายน็อตจุดนี้นะครับ โดยใช้ประแจบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับผมในการคลายน็อตนะครับ การคลายน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับให้คลายทวนเข็มนาฬิกานะครับหลังจากที่คลายน็อตมาเรียบร้อยแล้วนะครับถอดตัวแหวนกันคลายนะครับ แล้วก็ตัวใบมีดบดนะครับออกมาตัวนี้นะด้านในนะครับจะมีบูชนะครับบูชรองใบมีดออกมานะครับ แล้วก็จะมีตัวลิ่มล็อกจานบดนะครับถอดออกมาได้เลย ต่อมานะครับให้ใช้ตัวดูดสามขานะครับ ในการดูดตัวจานโม่บดนะครับ ออกจากตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่ถอดตัวจานโม่บดออกมาจากตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำตัวจานโม่บดนะครับคว่ำลงนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะคลายน็อตที่ยึดตัวใบพัดพร้อมกับตัวฟันบดนะครับ ฟันตัว ที แล้วก็ฟันตัว ไอ นะครับ ถอดออกทั้งหมดเลยเพื่อเปลี่ยนฟันบดพร้อมกับตัวใบพัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยน็อตนะครับจะมีน็อตเบอร์ สิบสี่ และก็เบอร์ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับ แนะนำให้ใส่ฟันตัว ไอ ก่อนนะครับ แล้วก็คว่ำตัวจานด้านหน้าลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวใบพัดนะครับ ตัวใบพัดสังเกตสันค้ำของตัวเหล็กนะครับ ให้อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ทุกใบเลยนะครับ ทั้งตัวใบสั้นและก็ใบยาวนะครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อกไปทุกตัวนะครับ หลังจากที่ใส่น็อตพร้อมกับตัวใบพัดตัว ไอ นะครับ ทั้งสี่ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขันน็อตล็อกให้แน่นเลยนะครับผม โดยใช้ประแจบล็อกเบอร์ สิบสี่ นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการใส่ฟันตัว ที นะครับ ฟันตัว ที นะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับ มีฝั่งยาวแล้วก็ฝั่งสั้นนะครับ ให้เราใส่ฝั่งสั้นหันมาด้านหลัง หรือฝั่งเดียวกันกับตัวใบพัดนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เคาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าตัวจานโม่บดจะเข้าไปยังตัวแกนนะครับ จนสุดเลยนะครับ แล้วก็ลองหมุนเช็คดูเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะใส่ลิ่มตัวล็อกจานโม่บดนะครับ ตามด้วยบูทนะครับ และตัวใบมีดบดนะครับ แหวนนะครับ พร้อมกับน็อตล็อกนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อล็อกให้แน่นนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม